เจ้าสบายดีสบายดีพี่นอ้องแอฟซีทุกคนมาเจอพ่อ,พอน,นิพายคือเก่าสิมาซื้อปีเตรียมไปเวียงอื่นพี่น้องมามาขึ้นที่สามเลยมามาหอดกลางคืนโมเห็นสมันสถานีรถไปวังเวียงไปเจอเพขยงใด้กระโชคดีมัน ชุ่มข่อยมากกันขึ้นบูเห็นสัมบันมือนะ่ะโอเคได้นะชื่รถชื่รถไฟสถานีรถไฟวังเวียงโอเคยุี่น้องกับบัหญายาวเวียงอยู่เวียงกับบ้านลยงพระบาง ไปซื้อปีมื่อสิบ่งไปเรื่องจัดมาหอดแล้วพี่น้องเย <c oughs> มันเป็นแบบ่ทำเลยม่กวัวควาชีฝ่าก็เจ้าห้องกับโบหัวปังไรมันเคยมากมลยชันวเพื่อราก็ฝ่ามากกับประยัดเลย ับบ่ได้สังเกตมันก็มีบ่บ่เล่นมันเที่ยวร้ายอยู่มันบ่ได้สังเกตป๋าเห็นด้กวาสิผ่า <c oughs> มึงดูผ้าตัวบักขึ้สูงมงึงในกล่องคึ้นต่ำๆได้ที่นอ้องตาแถมมันสูงเท่าไดรนะ <c oughs> มีคนมา ก็บยังมไลพี่น่อยนุ่้งซงยังเศร้าอู่บอกตอยังโมมาทิ0มงปลตอนีพิพาแล้ววางเวียงอะไรก็ม่พิพาทมันพูดนี่เขาจะเขาจะห้องควาสีผาบกวาสีผาโอ้วัน d e r ุอเซฟไรสยโอไม่เซบไรสตัวห้าม้าม่อเม่อตัวนี้เนาะนมันคอัวซีซีควาซีคับตัวน,น้ะโอรอ่าโอ้เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดอันนี้โอเคได้นาะเฮ็ดเบสินิดนึ่น้อสุดอดหนึ่งน้อเขาจางเขาได้ี่อันคนหนึ่งวะเขาไปจะเป็นดนนไดเขาไปแต่ละเพียงตามทหน้าที่ปที่นี่ออฟ่งได้แตเหื้ยมันหนามยังไรหนามันหนามซองหนามซองอันคือกันแมนคือคือคือขนจ้ะ ตอนแรกไปขี้เหือก้อนกระไดตอนแรกจะภาพขี้ขี้เหือหางเหย้าเนาะตอนแรกเนาะเออจังหวะตอนแรกขี้เหือหางเหยาห่างเบิร์นเขาภาพไปขี้เพราะน้ำเนี่พี่ขึ้นมาขุนแาบยุ่นขึ้นมาใสมันอันนั้นมันตื่นขนตุกหัวน้ำเออมันตื่นเน่างเงี้ยสุก็ะใสล้วนีุ่นตุกบังนึืองมีนะโอ้โหมึงมีหารอาหารอยู่ดิอ๋ไปเที่ยวมือนีจะให้ไปกินข้าวอยู่อ่ะมลกุลของเออ เรียกว่าตอนแรกพากลับมาจะขี้เขื่อเอาเขาเนี่ยเอาไหมครับโอ้โหโหนดีขื่อหางเง่ามันขื่อจัดนะ่เอเห็นยุกเจ้าขี้สองคนเจ้าขี้เลยคุณยังแสนเช่าใครทำอืมทแสนเช่าขัวเขียวขัวชีฟ่า ขึ้นได้พ่นเหรอโอนดีนะไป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 ไไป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 ไไปไปไป้ปไปไ้ไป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 ัป ทำทำอรโอ้บรรจาร์ขาเจาะขายอาหารการกินหลายเนาะอยู่นี่เนาะาคนก็หลยอยู่บนเข้ามาเลยมันคือผู้เห็นรถหล,ลายจอดอยู่ต้นตะเคียนนี่เนาะ ทำนอนพ้าไหมเออเออจ้าขี้อันนี้ไปเนาะมาห่อแล้วทำนอนทำนอน ต้องใส่พายซ้ายเนาะบอเห็นหงงเนี่ยเข้าไปเ <c oughs> ข้าไปใกล้ใช่ปะอ้อมเลยวะอ๋อ่ <c oughs> านสูงขแบบนาด <c oughs> ยังนะจำลูกเจน่ามลาย cố oh, cố này ngàm thế, cốc nhận Thầm... hả oh, mấy cốc cố anh thăm thăm mặt sạt rồi ô khạc nào mấy anh cốc còn cứ mang ngàm thế ừ. mấy anh lúc thì nhỏ mấy cốc cố nhận vừa đây cây rồi nó có mấy hiền như này ธรรมศาติ์พี่น้องเลยธรรมศาติ์อะไรก็มาปับปรุงเอาไงก็งามอยู่ครัวสีฝาทำนอนพี่น้องเลยไม่ใช่เขาไปดอกทำนอนเนขะาบอกจะเตรียมเครื่องมาประเด็นตรงสงฆาศาลเลยมันเคียนตีนรถไปพี่น้องยางรถนะนะถจะเปียกเลย ให้เฮากันนงส่งขาย่วามามเครื่องอีกฮ้กตงเตรียมตงเตรียมมากยังไงโอ้ป็นธรมศาสตรดีขักขับขักไลขักขบอร้อยหนามก็มีมอร้อยอ้ยอีกปีมันเรปี สวยมากบนน้ไสิบนบีสบลายอย่านั้นลร่งอ,อ่างนั้นพ้งคุละพาเท่อเอาดำเลยเท้าละขี้ขาดยั <laughs> <laughs> นงนมอยาาขีขึนคีอยู่เข <laughs> าเองอันนี้โอเยบ่อยากของยังสิบบ่อยากปันได้เลย อันนี้เป็นห้องหนามตัวนี้อ้อขักพีนก่นนองเลยมีบอลมากินเขากินหนามน่นงหลินนางหัวรหลยแล้วแถวนี่นะโอ้สุดยอด Ma'am, uh -huh. pa-tellborn ticket, you know, eh? ก็จอ่อนนอันนพี่น้องก็งมางามแต่ จะแน่หลินนี่กินีิน้องอ็ไรอย่เงีมนธ้อมดาอาหารกบเปีนยัเจาะเห็ดขาดนะแังเจ้าเขียบใช่ไหมเจ้าเขีย าลูกเนี่ยวะลงนี่นไปดีวะพวกแกไปก่อนพวกก้อยพวกก้าไป,ไปกเกออไม่ใช่ดโนีินะดี๋ไม่ใช่ก็เจ้ให้ทายอยู่วะการ่ายเหนลย,ย,ย,ยคองเจีงซื่มันบ่มีคองที่ว่าขาเจ้าสิ่หวัวหามนะคองบอล้นมาเทียว Angel Cave. Hãy subscribe cho phải Ghiền 唱几张，反比较快 làm nhỏ này, làm nhỏ mà cái nhỏ từ cái pi lái sả mà bên khoang nó mày thì ngam yeah. <laughs> <laughs> nên chuột hiền luôn à dài <laughs> dài 4 mét đúng không ได้มีแสงเข้ามาพี่น้องได้แสงวัดอมลงบ้นั <What? S 2> ้นตายตายตายเอาขวกตาขึ้นกันโอ้เกี๊ขตาขึ้นกันเอาคุณยน์ลงมา مو آخه دو. کیف تا کیف با. دیو

anh chu thăm anh chiều và sao lạ vậy ba anh chu ơi anh chu ơi anh anh hai hai viên là là viên nòng thì chốt clip vậy, dài lái phốt, <laughs> nhau phốt lên, cảm ơn cảm ơn trái lái đấy, xin mời bước กดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้พญายักษ์ในเดออยู่ทำแองโจแองโจมันเป็นภาษาอังกฤษพี่น้องภาษาลาวนอย่างแองโจแองโจในอัลเฟียลโอเคเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย